สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เดือนเมษายนดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะ อารมณ์ร้อนใจร้อนร้อนใจ จริงๆไพ่ The Tower ความหมายของไพ่ใบเนี้ย กินความหมายครอบคลุมหลายอย่างที่คนวันจันทร์เองต้องใช้ความรอบคอบและความระมัดระวัง หนึ่ง ตกงานว่างงานกระทันหัน มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ การยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ทะเลาะกันบ้านแตก อันนี้หมายถึงปัญหาทั้งที่ครอบครัวของตนเองหรือหมายถึงที่ทำงานก็ได้ อย่าใจร้อน บางคนตัดสินใจปุบปับฉับพลัน ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา บางคนมีเรื่องให้เสียเงินปุบปับซ่อมรถซ่อมบ้าน บางคนมีอุบัติเหตุทำให้เลือดตกยางออกต้องระมัดระวังให้มากในช่วงนี้ การงานเนี่ย อาจารย์มองว่าถ้ามีข้อเสนอ หรือมีตัวเลือกอะไรใหม่ๆ อยากออกจากงานออกได้เลยนะ ธุรกิจออนไลน์โดดเด่น ขายของออนไลน์ได้ ใครอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะ ขายอันเดิมแล้วมันไม่รวยไม่รุ่งลองเปลี่ยนใหม่ๆ ความรู้ คอนเทนต์ สาระจากโลกโซเชียลออนไลน์ ช่วยในการตัดสินใจ บางคนอยากไปเมืองนอก อยากไปต่างประเทศ สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรไม่ใช่อย่าฝืน อะไรไม่ใช่อย่าฝืน ถ้าฝืนเบื้องบนจะลงโทษ เบื้องบนบอกไม่เปลี่ยนใช่ไหม ไม่เลิกใช่ไหม เดี๋ยวฉันจัดการให้ แบบนั้นเลยจริงๆ อันนี้เรื่องงานเปลี่ยนได้เลย ลาออกได้เลย ส่วนคนที่มีความรัก ระวังนะ โป๊ะแตก มันเป็นความโป๊ะแตก คือกรณีชายจริงหญิงแท้ระมัดระวังผู้ชายเนี่ยไปทำคนอื่นท้อง หรือตัวเราเองไปท้องกับคนอื่น มันจะมีเรื่องของความลับที่รอการถูกเปิดเผย บางคนมีปัญหาการตั้งท้องตั้งครรภ์ ปุบปับมายังไงไม่รู้ท้องก่อนแต่งก็มี แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยสำคัญคือแฟนไปทำผู้หญิงท้อง หรือตัวเรานอกใจแฟนไปท้องกับคนอื่นแบบนั้นก็ได้ หรือบางทีรักระยะทางไกลทำให้มีปัญหานอกใจมีโลกสองใบแบบนั้นก็ได้ต้องระมัดระวังให้ดี คนโสดมีโอกาสพบรักผ่านโลกออนไลน์ บางคนได้แฟนต่างชาติ แต่ต้องระมัดระวังอย่าใจง่าย เพราะเรื่องบางเรื่องอาจจะจบไม่สวยก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าไพ่คนท้องไพ่ท้องก่อนแต่งเนี่ยต้องระวังผู้ชายก็ระวังทำผู้หญิงท้องก็ได้นะ คนวันจันทร์นะดูดีๆก็แล้วกัน ส่วนเรื่องของการเงิน เมื่อกี้อาจารย์เตือนไปแล้วเนาะ เรื่องของ เอ่อ การเสียเงินปุบปับ ซ่อมรถซ่อมบ้าน ซื้อมือถือใหม่ อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สูญหายหรือเสีย แต่มีโชคลาภนะ โชคลาภหวยออนไลน์โดดเด่น หวยต่างประเทศโดดเด่น แล้วดวงดีนารีอุปถัมภ์ ใครอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงาม งานพริตตี้ พี อาร์ เลขานุการ เสื้อผ้าอัญมณีเครื่องประดับใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ เราจะได้เงินจะได้รับทรัพย์ มีผู้หญิงคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้าเสริมดวง ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง ช่วงนี้ระมัดระวังน้ำหนักขึ้น แล้วก็ประมาทพลาดพลั้ง ระมัดระวังเลือดตกยางออกไม่เป็นหนักนะ ไม่ได้กังวลนะ ไม่ได้เป็นหนัก แต่มีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว ทำบุญที่เกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะ บูรณะเมรุเผาศพ บูรณะซ่อมแซมโรงพยาบาลสร้างตึกสร้างอาคารเป็นการเสริมดวงก็แล้วกัน เลขมงคลคือเลขสองเลขสามนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ